ตอนนี้มาเที่ยวน้ำตกธารารักษ์กันนะคะ บรรยากาศก็ไม่ร้อนมากเย็นสบายนะคะ น้ำตกของเขาเป็นน้ำตกเล็กๆนะคะ แต่มีคนมาเที่ยวเยอะเลยนะคะ น้ำตก นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ อำเภอพบพระนะคะ จังหวัดตาก นี่ค่ะ น้ำตก ค่ะเขาเรียกน้ำตกธารารักษ์นะคะ ที่นี่ก็จะมีหลายน้ำตกนะคะ เนี่ย ตกสวยๆอยู่ข้างบน เป็นน้ำตกเล็กๆแต่บรรยากาศดีนี่ค่ะปลาเยอะแยะเลยค่ะ โอ้โหปลา เห็นไหมคะปลาเป็นฝูงๆเลยนะคะ มารอกินอาหาร ก็จะมีคนเที่ยว โอ้ปลาตัวใหญ่มากเลย อ๋อมีปลา
น้าสาว
ว่าไงคะ
อยากเดินขึ้นไปข้างบนค่ะเนี่ยเดินตามน้ำตกเนี่ยค่ะ
ว่าย ไม่ไหวแล้วมั้ง
บอกว่าคนแก่ลื่นล้มนี่ขาหักเลยนะ
เออใช่ โอ้ปลาเยอะแยะเลยปลา ทั้งนั้นเลยโอ้โห
เรื่องของ
บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบายเลย นี่เรามาดูตรงนี้ตรงนี้ก็สวย โอ้โห น้ำตก นะคะ อันนี้เดี๋ยวรอบหน้าค่อยขึ้นกันนะคะทางขึ้นเจดีย์ จะมาดูกันนะคะ นี่ค่ะก็จะมีคนมาพักมาท่องเที่ยว ตามจุดต่างๆ จะเห็นปลาเยอะแยะเลยนะคะ มีแต่ฝูงปลา มารอกินขนมปังหรืออาหารนะคะ บรรยากาศเย็นสบายไหมคะ
เย็นค่ะ เย็นใจเย็นกาย เย็นทั้งบรรยากาศทั้งอากาศ
อันนี้เขาเรียกลูกอะไรคะเนี่ย น่าจะเป็นมะเดื่อป่าเนาะ เป็นพวงๆเลย เดินข้างไหนก็มีแต่ปลา โอ้โห บรรยากาศดีมาก ค่ะ ช่วงนี้ดอก เขาเรียกพญาเสือโคร่งกำลังสวยเลยนะคะ นี่น้ำเยอะแยะเลยนะคะ ที่นี่ก็จะอุดมไปด้วยการเกษตร เพราะว่ามีน้ำดี เห็นนักท่องเที่ยวไหมคะ ที่มาเที่ยวกันเยอะแยะเลยค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุด ที่จอดรถนะคะ ลานจอดรถ ใครสนใจก็มาเที่ยวได้นะคะ ที่นี่เขาเรียกน้ำตกธารารักษ์ อยู่ตรงเจดีโคค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกันเนาะ ไม่ว่าคนใกล้คนไกล เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีฟินๆเลยนะคะ นี่เรามีสะพานให้เดินด้วยนะคะ แล้วก็ นี่พวกนักปั่นจักรยาน ก็ปั่นขึ้นมาบนข้างบนกันนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมีทั้ง ชาวไทยและต่างชาตินะคะ เพื่อนบ้านเรา โอ้ ตรงนี้ปลาเยอะมากเลย ปลากระโดด โอ้โห ปลา ไม่ใช่น้อย โอ้ ปลาตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ ปลาทอง โอ้โห ปลาดุก ปลาเยอะมาก เนี่ย เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดนะคะ ของ จังหวัดตาก ห้ามนำอาหารข้างนอกมาให้ปลานะคะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าคลิปหน้าเราจะมาดูว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะคะ สวัสดีค่ะ